ด กระเทียมเอา สดๆจังเลยกันนะ อืม กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมก็ผมต๊อดสักตักซอสครับพี่น้องวันนี้ มามามา <coughs> บ่บอกหลายใหญ่ห่าง ตูดใส่ได้ซอยจุพี่น้องมื้อนี้อู้ยเจียวแบบ สูตรสดคือเก่า แต่ว่าสิออกสีเผ็ดๆเนี่ยพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อผักก็หลายอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นผักแพรวก็มีนะครับ อืม ผักแพรวบักเขือหมักมะระขี้นกครับพี่น้อง มาบ่บอกหลายใหญ่ห่างหิวข้าวละสวยละมื้อนี้ มาพี่น้องมา ซอยจุคือเก่าเฮาละ อืม คำเข้าข่อยคือเก่า อืมสองสามคำอิ่ม อืมอืม อืม ของแซ่บ ของแซ่บกินยามใดก็แซ่บ มาพี่น้องมา ตอนเปิดๆเฮา โอ้โหจำ อืม เบิ่งเบิ่ง <coughs> ใช่ไหม อืม ลูกโดด กระเทียมเอา สดๆจังเลยกันนะ อืม เป็นผู้หนังหินหินกำ คำขอนบุยูมือ ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบนะครับผม นะ อืม เขาอันนี้เขากันขนาด เขาทุ่งมาเนี่ย <coughs> โอ้ยคันเทน่า อืมจำเจียวเนี่ยสดๆพี่น้องมา อืม โอ้โหพี่น้องเอ้ย กินเทื่อใดก็แซ่บคือเก่า เรื่องของมันมักเนาะ คนเฮามักบ่คือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยออกเด้อบักพริกเอ้ย ใส่อีหลีแล้วคันบ่ออก <laughs> จะทำกับเผ็ดล่ะ อืม ผักแพรว <coughs> คัก อืม ครับ อืม <coughs> อืม อืม เอาคำนี้ไง หน่อยสดๆ อืม เผ็ด อืม เผ็ดถึกใจขนาด เผ็ดเผ็ดถึกใจอยู่ เข้าคำนี้ไง มา แซ่บอยู่พี่น้องเลย มือ เบ้อบาด <coughs> ใส่ลูกโดดเข้าไป สองสามหน่วย ขึ้นวือวือ อู้ จังจัง มาพี่น้องมา แซ่บคือเก่าเฮา กินยำได้แซ่บยำนั้นก็แม่นซอยจุนี่ล่ะอืม ฮู้ ผมก็ลืมบอกแม่ค้า ว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อว่าสิว่าแจ่วก็ได้ <laughs> ของจังซี่คันบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้ เอา จังซี่ เอา แซ่บ <coughs> มันเป็นตอนพอดีเนาะซอยจุ <laughs> แซ่บทุกคำ เมื่อกี้เก็บมา ประดับซื่อๆดอก มันก็กินได้ซ้ำกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย บอกเพื่อนว่ามันเผ็ดนี่มันก็โอ้ย มันจะเห็นทั้งตัวเลย โอ้ย จังพี่น้องจัง บอกคำเดียวโลด <coughs> ส่วนใหญ่ก็เจ้าเสียเจียวแบบเผ็ดๆเขาต้องไปซื้อตามร้าน โอ้ยพี่น้องเลย ข้าวเบิดสองห่อ นี่ละผมขยันเผ็ดเป็นแนวเนี่ย มันถึงต้องการเฮ็ดกินเองไง เดี๋ยวผมจะมักไว้สิ เฮ็ดกินเองเขาบ่เจียวเผ็ดนะพี่น้อง สุดยอด โอ้พี่น้องมันเผ็ด เศร้าเศร้าเศร้า เผ็ดไร เสียไว้ เสียไว้ โอ้ย เผ็ด โอ้ตัวใหญ่บ่ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ท่านนี้ครับพี่น้องเผ็ดไร สวัสดีครับ